สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตุ๊กชนกวนันท์เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกสองสายสตรองที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกๆจริงๆครับสำหรับตุ๊กชนกวนันท์ที่หลังจากหย่าร้างกับอดีตสามีอย่างบ๊วยเชษฐวุฒิสาวตุ๊กยังขอคืนดีกับสามีทุกปีโดยสาวตุ๊กยังได้ออกมาเผยเรื่องนี้ว่าพอทุกวันที่ 22 ตุลาคมวันที่เขาขอแต่งงานซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เขาไม่ได้คิดตามเราแต่เราคิดแล้วพอ 22 ตุลาคมมาไหมเราก็จะถามคิดว่าจะกลับคิดว่าสงสารลูกสร้อยมากสร้อยน้อยแล้วแต่ปีเขาก็จะบอกว่าแบบนี้ดีแล้วเราทำมาแบบนี้ทุกปีแต่ไม่ได้แน่ชัดนะคะ 3-4 ปีที่ความรู้สึกหรือวิธีคิดของหนูไม่ได้อยากที่จะถามแต่ที่ผ่านมาเราถามเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่ตุ๊กต้องถามคือส่วนหนึ่งเรารักเขาส่วนหนึ่งเราอ้างว่าเราทำเพื่อลูกทำอยู่อย่างนั้นประมาณ5ปีนะคะเพราะหย่ามา 9-10 ปีส่วนคนไม่ทราบและบางทีนักข่าวมาถามว่าทิฐิหรือเปล่าแต่เขาไม่ทราบว่าเราเป็นคนถูกทิ้งนะเราไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้นะส่วนใหญ่คิดว่าตุ๊กเป็นคนขอหย่าด้วยซ้ำเพราะเราไม่ได้อยากหย่าตั้งแต่แรกด้วยคือเราขอเขาคืนดีมาตลอดในวันที่ 22 ตุลาคมซึ่งปัจจุบันสาวตุ๊กและอดีตสามียังคงทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกๆมาโดยตลอดนอกจากนี้สาวตุ๊กยังอาศัยอยู่ที่เรือนหอหลังนี้เช่นเดิมโดยสาวตุ๊กได้อาศัยอยู่กับลูกๆทั้งสองคนซึ่งบ้านหลังนี้เป็นสไตล์คลาสสิกวินเทจมีพื้นที่กว้างโล่งในแบบ industrial ทำให้เกิดเป็นบ้านหลังนี้ขึ้นมาด้วยเพดานที่สูงถึง 4 เมตรในโทนสีขาวดำและแปลนบ้านที่ตกแต่งจากบ้านตามหมู่บ้านจัดสรรโดยทั่วไปท่ามกลางพื้นที่สวนกว้างใหญ่ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นทำให้ความรู้สึกสดชื่นสบายตาอยู่โดยรอบบ้านท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ